สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านครับ วันนี้กับช่อง Kengkla Trade นะครับ จะมาวางแผนเก็งกำไรของตัว AIE นะครับ ประจำวันที่ 31 สิงหาคม 2564 นะครับ ก่อนอื่นเลยผมขอสรุปเซตสั้นๆของวันนี้ก่อนนะครับผม เซตวันนี้นะครับได้ทำการปิดอยู่ที่ 1,638 นะครับ และขึ้นไป test จุดสูงสุดของ high เดิมนะครับที่ 1,643 นะครับ แล้วก็มีการเกิดย่อลงมานิดนึงครับ ส่วนพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ผมก็เลยมองว่าอาจจะไปต่อหรืออาจจะย่อลงมาอยู่ที่ 1,628 ถึง 1,618 โดยประมาณนะครับ และจะเป็นอย่างไรนะครับ รอติดตามพรุ่งนี้ครับ ส่วนวันนี้มี AIE มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับ เราไปดูในกราฟของ AIE ใน Time Frame Day ก่อนนะครับ อันดับแรกผมขอเขียนชื่อให้เพื่อนๆเห็นก่อนนะครับ AIE นะครับ เป็นหุ้นเกี่ยวกับพลังงานครับ ก็คือ AI Energy Public นะครับผม ก่อนอื่นเลยผมขอทำแนวรับแนวต้านให้เพื่อนๆเห็นก่อนนะครับ มาดูแนวรับอันดับแรกครับผม แนวรับนะครับผมมองไว้อยู่ที่ช่วงประมาณแนวรับแรกอยู่ที่ 1.46 นะครับ แนวรับถัดไปอยู่ที่ประมาณ 1.43 นะครับ แนวรับถัดไปอยู่ที่ประมาณ 1.38 นะครับ รอบนี้นะครับเขาผ่านเส้นกึ่งกลางของจุดสูงสุดของรอบนี้จุดบริเวณนี้และบริเวณนี้นะครับ ซึ่งผมมองว่าก่อนหน้านี้ผมไม่ได้สนใจเลยครับ เพราะว่ารอบนี้ผมจะเก็ง AIE เป็นระบบเก็งกำไรระยะสั้น เพราะฉะนั้นเขาผ่านจุดครึ่งหนึ่งครึ่งทางมาแล้ว ผมก็เลยมองว่า ระหว่างวันครับเขาควรที่จะย่ออยู่ที่ประมาณ 146 ถึง 1.43 เพราะฉะนั้นเราก็จะมาดูก่อนถ้าเขาย่อเสร็จแล้วเขาจะไปไหนต่อนะครับ ผมก็เลยจะมาทำให้แนวต้านดูนะครับ ทำแนวต้านให้ดูนะครับ แนวต้านครับ หลังจากที่เขาผ่านมาแล้ววันนี้มีการย่อลงแล้วนะครับ เป็นกราฟแท่งแดงมาเลย ส่วนแนวต้านที่เขาต้องผ่านให้ได้ที่เราเห็นชัดๆเลยนะครับ ก็คืออยู่ที่ประมาณ 1.52 ครับ 1.57 ครับ แนวต้านถัดไปครับ ผมมองอยู่ที่ 1.65 เพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับ รอบนี้เขาไปเช็คอยู่ที่ราคาประมาณอยู่ที่ 1.57 และก็ย่อลงมานะครับ มาเป็นแท่งแดงของแท่งปัจจุบันนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่า มีความน่าสนใจอย่างไรของ AIE นะครับ หลังจากที่เขา ปรับฐานตรงนี้ขึ้นมาแล้ว และเขาก็มีแรงซื้อมาตลอดทาง ซึ่งถ้าผมจะบอกให้เพื่อนๆเข้าไปซื้ออยู่ที่บริเวณนี้ มันก็จะกลายเป็นว่าแพงนะครับ เพราะว่าเราก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะย่อไหน แต่วันนี้เขาย่อมาแล้วครับ เพราะฉะนั้นเรามีหน้าที่อย่างเดียวครับ วันนี้หลังจากวันนี้เราก็คือ เราจะมีหน้าที่ ต้องเฝ้ารอว่าวันนี้เขาจะปรับฐานหรือย่อไปถึงจุดไหนและมีแท่งเขียวสัญญาณซื้อกลับมาเมื่อไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยจะมาวางแผนกันก่อนเลยอันดับแรกนะครับ แผนนะครับ แผนที่ 1 กรณีย่อนะครับ หลังจากที่เขาผ่านจุดนี้มาละ เกิดกราฟโดจินะครับ บริเวณแนวต้านพอดี วันถัดมาเขาก็มีแรงขายออกมา คือแท่งนี้เลยทันที เพราะฉะนั้นผมก็เลยว่า เราต้องมานั่งมองจุด ที่เขาจะย่อไปถึงจุดไหนนะครับ กรณีย่อนะ พรุ่งนี้ย่อต่อนะครับ แนวรับแรกที่ผมมองได้ก็คืออยู่ที่ 1.46 1.43 แต่ไม่ควร คราวนี้ผมมองนะครับว่าถ้าเราจะเก็บสะสมได้ ไม่ควร หลุด 1.43 ก็คือระยะราคากลางคือตรงนี้นะครับ ราคา กลาง พอดี ก็คืออย่างที่ผมบอกครับ ราคากลางคือจุดสูงสุดและต่ำสุดของรอบปัจจุบันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเขาไม่ควรหลุด 1.43 ถ้า ไม่หลุดนะครับ ก็คือรอสัญญาณ การปิดเขียวนะครับ แล้วเราค่อยเข้าสะสมนะครับ แล้วค่อยเข้าสะสมนะครับผม แต่ถ้าเขาหลุด 1.43 ล่ะ เขาอาจจะสามารถหลุดไปได้ถึงราคาประมาณอยู่ที่ 1.38 ก็คือลงมาปิดแก็บบริเวณของช่วงนี้พอดี โอเคไหมครับ ถ้าหลุดไม่หลุด 1.38 คือผมบอกว่าถ้าย่อสุดๆ ก็คือ ย่อสุดๆ ก็คือไม่ควร ก็จะอยู่ที่ประมาณย่อสุดๆนะครับ ประมาณ 1.38 แต่ถ้าเขาหลุด 1.38 ผมก็ยังว่ารอบนี้ AIE ก็ไม่น่าสะสมหรือเข้าไปเก็งกำไรแล้วนะครับ เพราะว่าระยะห่างเกินจากเป้าที่เราคาดหวังไว้ว่า ถ้าไปถึงประมาณ เพราะว่าเป้ารอบนี้ครับ ผมมองไว้ว่าน่าจะเกินอยู่ที่ 1.57 ถึง 1.65 ประมาณนี้เลยครับ ก็คือนี่ ก็คือเป้าของเรานะครับ หรือ กรณีที่2นะครับ พรุ่งนี้นะครับ หลังจากที่เขาย่อกันมาแล้วครับ รอบนี้ หลังจากที่ย่อมารอบนี้อาจจะเป็นย่อแค่แท่งเดียว และมีการมีแรงกลับเข้าซื้ออีกทีนึง ก็คือพรุ่งนี้ ก็คือ มีการ กลับตัวนะครับ การกลับตัว เปิดราคาปิดวันนี้เลย เปิดที่ราคา 1.48 ก็คือราคาปิดวันนี้ถูกต้องไหมครับ และมีแรง และนะครับ มีแรง ซื้อต่อ ผมก็มองว่า สามารถ เข้าซื้อ ได้ที่ราคา ผมมองว่าถ้าเขาก็น่าจะประมาณ 1 ราคาที่ 1.48 ถึง 1.52 และถ้าเรามองว่าถ้าเราเข้าสะสมที่ราคา 1.48 ถึง 1.52 เพราะฉะนั้นจุด cut loss นะครับ จุด cut loss ของบริเวณนี้ถ้าเราเข้าราคานี้นะครับ นี่ผมย้ำก่อน ราคาที่ 1.48 ถึง 1.52 เพราะฉะนั้นจุด cut loss เราก็ควรมองว่าไม่ควรต่ำมากนักก็คือจุด cut loss ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณราคาครึ่งราคาก็คือ 1.43 นะครับ หลังจากที่เพื่อนๆมีแผนแล้วครับ เป้าเรานะครับก็คือเป้าหมาย การ take กำไรรอบนี้ผมก็จะมองว่าราคาอยู่ที่ประมาณ 1.57 ถึง 1.65 ประมาณนี้ก่อนสั้นๆนะครับ เพราะว่าเก็งกำไรรอบนี้ AIE ก็เหมือนกับอารมณ์เซตที่ขึ้นไปถึงจุดแนวต้านที่ 1643 แล้วก็มีแรงเทขายลงมา AIE อีกทีนึง เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะดูได้ครับว่ามีความสัมพันธ์กันอย่างไรนะครับผม สำหรับการทำการบ้านของผมวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบในการทำการบ้านของผมนะครับ ช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Kengkla Trade ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ